เพราะมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม มนุษย์จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน การติดต่อสื่อสารจึงเป็นสื่อกลางที่มีความสำคัญของมนุษย์ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องเรียนรู้การใช้ภาษาของชาติอื่นๆด้วย โดยเฉพาะภาษาที่นิยมใช้กันทั่วโลก คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อรองรับและดำเนินการศึกษาศาสตร์แห่งสังคมมนุษย์ ศิลปะและวัฒนธรรมของโลกที่มีความเจริญก้าวหน้าและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องให้แก่นักศึกษาทุกคณะทั้งในระดับบัณฑิตและมหาบัณฑิต เพื่อให้การบริหารจัดการที่มีคุณภาพ คณะศิลปศาสตร์ได้แบ่งออกเป็นสองภาควิชาคือ ภาควิชาสารถศึกษา และภาควิชาภาษาและภาษาศาสตร์ ภาควิชาสารถศึกษา เปิดสอนวิชาพื้นฐานทั่วไปในสาขาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และด้านกีฬา พละศึกษา และนันทนาการ สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรี รวมทั้งการบริการในด้านต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของบุคลากร ภายในมหาวิทยาลัย และประชาชนทั่วไป ภาควิชาภาษาและภาษาศาสตร์ เปิดสอนวิชาภาษาต่างประเทศ แก่นักศึกษาและบุคลากร ด้วยคณะศิลปศาสตร์มีความต้องการให้นักศึกษา มีความรู้ความสามารถในการติดต่อสื่อสารในสังคมโลก ด้วยภาษาสากลที่นิยมใช้กันทั่วโลก โดยได้เปิดสอนในหลักสูตรต่างๆ เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของสังคมดังนี้ ศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาเพื่อการพัฒนา เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เชื่อมโยงกับรากทางวัฒนธรรมของไทยและนานาชาติ สามารถใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นอาชีพทางธุรกิจ การท่องเที่ยว และอาชีพอื่นๆ ศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร เป็นหลักสูตรที่เน้นให้นักศึกษามีความรู้ ความสามารถทางภาษาจีน ที่เชื่อมโยงกับรากทางวัฒนธรรมจีน สามารถใช้ภาษาจีนเพื่อแสวงหาความรู้และประกอบอาชีพ ศิลปศาสตร์บัณฑิตชุมชนศึกษา เป็นหลักสูตรที่ให้บัณฑิตมีความรู้ความเข้าใจ บนฐานความเป็นชุมชน โดยเฉพาะชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของภาคใต้ เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก มีวิสัยทัศน์ที่สามารถใช้ทรัพยากรของชุมชนอย่างมีศักยภาพ และสอดคล้องกับวิถีภูมิปัญญาดั้งเดิม นอกจากนี้คณะศิลปศาสตร์ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของวิชาโท เพื่อตอบสนองการประกอบอาชีพทางด้านภาษาในรายวิชาที่หลากหลาย ให้นักศึกษาทุกคณะได้เลือกเรียนตามความสนใจ เช่นมัคคุเทศก์ ภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารเป็นต้น ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษานานาชาติ มุ่งพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษระดับสูง และให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎี งานวิชาการ และงานวิจัยประเภทต่างๆ ไปใช้ในการสอนได้ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพัฒนามนุษย์และสังคม เน้นการนำความรู้และการวิจัย สู่การพัฒนามนุษย์และสังคม แบบองค์รวมภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ เพื่อให้บัณฑิตจากเราเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญในด้านการใช้ภาษาและการอยู่ในสังคม คณะศิลปศาสตร์จึงได้มีความร่วมมือกับต่างประเทศในการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรภาษาจีน ร่วมกับมหาวิทยาลัยในประเทศจีน โครงการ Study Abroad และกิจกรรมอื่นๆ เช่น การอบรม ดูงาน ร่วมชั้นเรียน และการทำวิจัย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จริงจากเจ้าของภาษา และศิลปะวัฒนธรรมของต่างประเทศอีกด้วย คณะศิลปศาสตร์ได้ตระหนักถึงการปลูกฝังและส่งเสริมบัณฑิตให้สามารถคิด วิเคราะห์ ตระหนักถึงคุณธรรม และเห็นคุณค่าของศาสนาและวัฒนธรรม ทั้งยังมีการดำเนินการวิจัยในสาขาต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการพัฒนาท้องถิ่น ประเทศชาติ และสังคมโลก โดยมีงานวิจัยในสาขาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ภาษาและภาษาศาสตร์ และพลศึกษา ซึ่งมีพื้นฐานเพื่อพัฒนาชุมชนภาคใต้ และมุ่งเน้นความร่วมมือและการบริการทางด้านวิชาการ เช่นการฝึกอบรมทางสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ พลศึกษา และภาษาศาสตร์ ด้วยความมุ่งหวังให้บัณฑิตจากเราประสบความสำเร็จทางวิชาการในระดับนานาชาติ สามารถผลิตงานวิชาการและงานวิจัยตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ประเทศชาติ และสังคมโลก ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า คณะศิลปศาสตร์เป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาวิชาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และพลศึกษา
I made it through the wilderness. Somehow I made it through.
ค่ะก็วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์พี่นะคะ อยากทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออับดุลมุมินตาเดอินครับ
ค่ะจบการศึกษาจากคณะอะไรวิทยาเขตไหนคะ
จากคณะวิทยาการสื่อสารวิทยาเขตปัตตานีครับ
ค่ะวันนี้ก็จะขอถามความรู้สึกพี่นะคะ ที่วันนี้พี่ได้ประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วพี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่ที่ทำได้จนมาถึงวันนี้ครับ แล้วก็ ทำให้ครอบครัว เราภูมิใจครับ
ค่ะแล้วพี่อยากจะบอกอะไรกับใครเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอาจารย์ หรือว่าครอบครัวที่ช่วยเหลือ ผมมาตลอดครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะคะสำหรับวันดีๆ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มาขอสัมภาษณ์คุณคู่คุณแม่กับคุณลูกนะคะ จาก คณะไหนคะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
คณะวิทยาการสื่อสารค่ะ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ค่ะก็จากวิทยาเขตปัตตานีกันเลยนะคะ ก็ขอสัมภาษณ์คุณแม่นะคะว่าตอนคุณแม่ส่งเสีย พี่เขาเรียนเนี่ยเหนื่อยมากไหมคะ
อ๋อไม่มากหรอก
ค่ะไม่ลำบากส่งสบายสบาย
ค่ะก็อยากจะถามความรู้สึกคุณแม่นะคะว่าคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้พี่เขาก็ได้ประสบความสำเร็จแล้ว
โอ้ป้าดีใจ มีความสุขดีใจที่กับลูกจบมาค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับพี่เขาไหมคะเพราะวันนี้เป็นวันที่ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีมากของพี่เขาเลยค่ะอยากจะบอกอะไรไหมคะ
อ๋อบอกว่าลูกต้องทำตัวเป็นคนดีทำสิ่งที่ดีๆเพื่อสังคม เพื่อพ่อแม่ค่ะ ให้เป็นคนดีของแม่
ค่ะก็อยากจะฝากให้คุณพี่เป็นคนดีนะคะก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับพี่บัณฑิตนะคะก็วันนี้ก็ได้เป็นบัณฑิตแล้วแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
Like a virgin, hey, touched for the very first time. Like a virgin, with your heartbeat next to mine, like a virgin. Ooh, like a virgin, feels so good inside.
สวัสดีครับผม ดรอามัดยี่สุนทรงนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการฝ่าย วางแผนและประกันคุณภาพวิทยาลัยอิสลามศึกษา
วันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะกับความสำเร็จของบัณฑิตค่ะ
ก็ ชื่นชมและก็เห็นความ สำเร็จของลูกศิษย์ก็ถือว่า เราในฐานะเป็นครูก็ได้ทำหน้าที่ เป็นผู้ รับจ้างแจวเรือถึงฝั่งแล้วส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งก็ถือว่า เราได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ และลูกศิษย์ของเรา ส่วนใหญ่นะครับก็มีความก้าวหน้าได้รับ ทำรับรับหมายถึงว่าเข้าทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ที่ตรงกับที่เรียนรู้แล้วก็ได้บางส่วนก็ศึกษาต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณิสาฮาลิมสุไลค่ะ จากคณะวิทยาลัยอิสลามศึกษา สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์และการจัดการในอิสลามนะคะ สำหรับวันนี้ก็รู้สึกภูมิภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้สำเร็จการศึกษาอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วก็ ทำให้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากมหาวิจากในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ส่วนการเรียนเนี่ยก็คือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าเราสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในอนาคตข้างหน้าที่เราจะนำไปใช้ในการทำงานในอนาคตนะคะ
ครับผมชื่ออับดุลเราะห์มานแสมาครับ จาก คณะวิทยาลัยอิสลามศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับดีใจมากที่ ได้จบนะครับได้จบการศึกษาครับผม
อยากจะฝากอะไรไปยังน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนจบ นะครับแล้วก็ได้เป็นคนดีของสังคมนะครับได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
For the universe to die. ถิ่นพักใจ ได้จะบ้านเหมือนบ้านเกิด เราทูลเธอ แนบใจ ไม่สลาย น้ำใจห่วงห่วงหามิคลาคลาย ต่างมินายเหือดแล้งแหล่งไมตรี เด่นพระนามเป็นหลักความรักหวง ให้เราปวงหวงรักในศักดิ์ศรี พร้อมใจรวมร่วมรักสามัคคี สร้างความดีสูงค่าอยู่อาจิน
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศ จะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ขอน้อมเกล้า รับพระราชปณิธาน ดำรงไว้ในหทัย สานต่อให้เกิด ผลเลิศจริง ในทางปฏิบัติ
สัญลักษณ์แทนใจกายอยู่อาทิตย์